โอ้ นี่ยาวไปนู่นครับ มีแค่ฝูงแรกเท่านั้น พรานไก่แคะเลยครับผม
ใหญ่เลยครับ
นี่อีกฝูงหนึ่งครับ นี่ อยากนอนอยู่ตรงนี้เลย <laughs> สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอีกรอบหนึ่งกับผมพามาหาเห็ดคนอีกรอบหนึ่งกับผมครับแต่รอบนี้มาก็พรานไก่ครับผม นี่นะฮะอยู่ในป่านี่ พรานไก่นี่อีกดอกหนึ่งแล้วสวัสดีพี่น้องก่อนที่พาไปดูเห็ด
สวัสดีครับ
<laughs> จากไก่ก็หากินนะครับนี่พรานไก่อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกนึง
อันนี้เหลือเดียนครับทุกคน อ่ารอยเขาเอาไปแล้วแหละแต่ผมมาดูดีๆมันเห็นอีกครับนี่ ก็เลยเปิดคลิปให้พี่น้องดูนี่
สองดอกแล้ว
ผมเห็นสี่ห้าดอกอยู่ทั้งนู้นละเนี่ยอยู่ทั้งนู้นนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอา เนี่ยมันเหลือตาเขาเนาะ นะครับ
สาม
ทั้งนี้ก็เป็นไม้ใหม่ของผมผมไม่เคยมาครับแต่ทั้งทั้งที่ผมเคยหานะคนมันหลายพวกผมก็เลยลบมานี่ ลบมามาเจอรอยก็แคบกระจุยเลยครับผมนี่ ปลวกมันฮะ ปลวกลักมันอยู่นี่ครับเห็ดปลวกนี่มันจะต้องมีปลวกลักเสมอ
ห้า หกเจ็ดดอก
แต่บางทีมันไม่ได้งอกกับปลวกนะครับเนี่ยอย่างอย่างนี้มันก็งอกยาวไปนู่นรอยเขาเอานะ <laughs> แล้วมันก็งอกยาวไปนี่ครับ เมื่อกี้นี่นู่นถึงนู่นเลยเห็นไหมทุกคน นี่อีกดอกนึงที่ผมเห็นไว้นะยังไม่แคดครับ มันเหลือตาเขาครับหรือว่ามันเพิ่งกระดุพ้นดินมาก็ไม่รู้ สองดอกเล็กๆครับตรงนี้โอ้ยกิ้งกือกำลังกิน โอเคเดี๋ยวเล็มเอาครับ ได้สี่ห้าดอกก็เอาเลยเด้
หลายดอกเลย ห้าหกดอก
เนาะตุ้นดา
เกินตรงนี้ก็ห้าแล้ว
นี่ตรงพันไก่นี่
นี่
นี่นั่น
นี่นี่นี่
นั่นนู่นนู่นเวลาโอ้โหเอาละหาดูดีบางทีมันอยู่ใต้ดินด้วยครับนี่
นู่น
แต่ยังไม่ถึงขั้นตรงนั่งโกยดินนะถ้าโกยบางทีเจออีก นี่นี่เห็นไหมล่ะนี่ ที่ว่าเราจะโกยผ่าน ช่วงนี้เห็ดโคนบ้านผมเริ่มงอกแล้วครับเห็ดโคนครับ เห็ดปลวกนั่นแหละครับผม
ดอกนึง
นี่รอยเขาเอาทุกคนเอ้ยกระจุยเลยมาถึงนี่เลยนี่ เขาได้เป็นหลายอยู่ดอกเมื่อเช้านี่ แต่สุดท้ายก็เหลือตาเขาอยู่ให้พวกผมสี่ห้าดอกแล้วครับ
สิบดอกเลยนะพี่เอ้ย
นี่เอา ลุยครับแคท เอาให้กล้องพัน นะเดี๋ยวถ่ายพรานไก่นะครับคลิปช่องไก่คนหากินนะครับเด้อ ฝากติดตามเราทั้งสองคน
หาอยู่หากินด้วยกันนี่แหละครับ
เราจะได้ ครับเราจะได้มีกำลังใจหา
ขาดครูไม่ได้ครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ อ่า
นี่แล้ว
นี่ตุ่มๆเลยนะว้าว อู้หลายดอกดูดิน่ะ ที่จริง ไอ้เวลามันโผล่อย่างเงี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นครับมันโผล่นิดเดียว
มันเหยียบเลยเนาะ
อืมเหยียบซะเลย
เลยนี่นะ สวยงามมัน
<laughs> นี่เรือเด่นก็เลยทุกคนลอยเขาเอาไว้เมื่อเช้าแหละ แต่เมื่อเช้าเนี่ยไอ้หมูนี่คือที่ยังไม่ไม่โผล่เลยเนาะเขาเลยไม่เห็น
เขาชอบส่องตอนคืน
อืมเดี๋ยว
มองเห็นเลยดิมันกำลังงอก
เดี๋ยวเองรู้แหล่งเลยเองจะส่องคือกันแหละแต่สำรวจ คือเห็ดโคนนี่มันจะงอกตรงไหนตรงนั้นครับมันไม่ได้งอกไปทั่วเนาะเราจะต้องสำรวจแหล่งมันไว้ก่อน นี่ก็ถือเป็นไม้ใหม่ที่ผมไม่เคยมาก็ถือว่ามาสำรวจนั่นแหละวันนี้นะครับก็มาก็มาปะเลยนี่
สวยงามเลยเนี่ยโอ้นี่ดอก
นี่
ใส่ใบไม้
ผมก็ไม่กล้าเดินมั่วเดี๋ยวจะเหยียบครับ
หาทางบนเราไปหาข้างล่างนี่เออนี่ดอกหนึ่งดิ
อืม นั่นเห็นไหมยาวไปนู่นทุกคน ยาวไปนู่น นั่นนะทุกคนกลายเป็นได้หลายดอกทุกคนเนาะ
เออ
โอ้ยดอกแบบนั้นเดี๋ยวมันตูมนะตูมนี่ราคาดีกว่าบานนี่ครับ
แต่
โอ้ดอกกันสวย นี่
โอ้ขาดด้วย
เอาลึกๆกว่านั้นหน่อยพันเสียดาย
เนาะ
ถ้าเป็นดอกแบบเนี้ยมันจะโคนมันจะยาวครับเอาลึกๆกว่านั้นจังหน่อย แต่ถ้าดอกบานแล้วบางทีโคนสั้น ไอ้มือเนี่ยสั้น ครับ
นี่ก็กินได้
ครับ
อาหารเพื่อสุขภาพหรือเปล่า
โอ้ยอาหารจากธรรมชาติครับผมสุดอร่อยแต่เห็ดโคนนี่แหละนิยมกินกันครับ บ้านผมก็อีกหน่อยก็วางขายริมถนนเต็ม ถึงการประมูลปลวกกันเลยนะบ้านผมน่ะ ปลวกแบบเขาซื้อปลวกเลยนะทุกคนจริงๆมันมีตลาดเห็ดโคนตรงริมถนนเส้นสองสี่ครับตรงอำเภอหนองบุญมากครับ มีคนหาขายเป็นอาชีพเขาประมูลปลวกกันเลยนะ บางปลวกนี่เราเขาหาไม่ได้นะครับในไร่มันเขานี่เขามีเจ้าของครับ แต่นี่ไม่ใช่แล้วครับผมริมห้วยริมคลองครับ ที่สาธารณะครับผมครับ ไม่หวงกันตรงนี้ นั่น
ว้า
ก็ได้มาโอ้ ผ่านเอออย่าหลงเหยียบเด้อ
เหยียบหมุนเลยแล้วเนาะ
เก็บมาดีๆเป็นกองไว้บับเรียบร้อย นั่นดอกหนึ่งพันนั่นไง
อู้ดอกนึงสอง ข้างในจ้ะ
เออนั่นไง มีอีกไหมเดี๋ยวช่วยกันหาดูครับ
นู่นเด็ทั้งนู่นเด็ยังไม่แกะเลย
เออทางซ้ายนะครับผม ไป
นี่ครับ
สวย ถือว่าดอกไม่ใหญ่เท่าไรป่านี่ เมื่อเช้าเดี๋ยวผมได้มามีแต่ดอกแบบ ยอดเลย
พี่ช้าคนใดมันเช้าเอ้ย
ผมก็ไปแบบฟลุกๆไม่ได้ชวนพรานไก่ด้วยว่าจะไปดูผึ่งครับหาดูผึ่ง ไปเห็นอะยะอยู่โอ้ย
คอกใหญ่เลย
ไปกันต่อครับถ้าป่านี้หมดแล้ว ครับหลดเลาะคลองไปเรื่อยครับ อันนี้ทุกคนเป็นของพรานไก่นะครับเพราะว่าผมนะพอได้แกงแล้วแหละผมยังไม่เอาแล้วครับยกวินจะได้หลายกว่านี้ก็จะแบ่งไปเพิ่มอีกหน่อยเพราะว่า แฟนบอกว่า มันน้อยโพดไปหาเพิ่มอีกนะผมก็เลยออกมา <laughs> เมียสั่งเมียสั่งให้ออกมาหาอีกรอบหนึ่งครับผมของโปรดเมียเลยครับนี่ ก็เลยออกมาเลยครับมามาเจอพรานไก่นะครับ โลกมันกลม แต่อันนี้ก็พรานไก่ก็หาไปฝากแม่ยายครับแม่ยายชอบกินนะครับก็เดี๋ยวเอาจนพรานไก่ได้พอแกงหมดแหละถึงผมถึงจะเป็นส่วนของผมครับ อ่ะโอเคไปกันต่อครับ พรานไก่เดินไปเลาะดูนู่นบ่มีปลวกมันบ่งอกแล้วต้องหาปลวกครับผม หาปลวกหาจอมปลวกนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้งอกถูกจอมปลวกด้วยนะมันงอกเฉพาะบางจอมปลวกนะครับผม เอาละครับหาจอมปลวกครับผมครับหมายใหม่ไม่เคยมาครับ ไปกันต่อ ครับจะชาหาดูไปเรื่อยครับ หาจอมปลวก <laughs> ปลวกเล็กๆมันก็งอกนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นปลวกใหญ่นะ ปลวกเข้าคูถังนี่มันก็งอกครับ เข้าถังน้ำ ผมเจออีกดอกนึงทุกคนหวังว่าจะมีหลายดอก แต่ที่มองไปนี่เห็นดอกนึง นี่นี่นี่ มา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  แต่ไม่รู้จะมีกี่ดอก มันเป็นปลวกเล็กๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเด้อผมลอยเห็นคนย่ำ แสดงว่าก็มีคนเข้ามา หวังจะเอาเลยแหละ
โอ้กำลังโผล่เลยเนี่ย
อือนี่ ดอกเดียวสารว่าปลวกหน่อยงี้ นี่ครับจอมปลวกเคนี่มันก็งอกครับนี่ อ่ะดอกนึงจัดการครับพรานไก่ พรานไก่ว่าเห็นดอกหนึ่ง
เฮ้ยสองดอกเลย
นี่โอ้นี่ไง
ดอกหน่อยเนาะ
ปลวก ปลวกแห้งๆเดี๋ยวก็มีเฉย นะครับงัดกันเลย
เดี๋ยวหาดูอีก
งัดงัด หาผสมลมเล็มลงนี้เลยครับ มันยังไม่เจอฝูงใหญ่มัน แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ <laughs> ผสมไป
ดอกดอกสองดอก
ดอกละดอกสองดอก เดี๋ยวก็ได้เกียงแล้วครับ
จั่ว
อืม
จั่ว
เอาให้สุดเด้อ
ได้มาแล้วหนึ่งดอกครับ จั่ว
โอ้
ไก่มีสองดอก สวยงามสวยงามครับ
ไปกันต่อครับ วู้วู้เจอดอกนึงอย่างใหญ่เลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีหลายดอกไหมมาลุ้นกันปลวกปลวกนี่ครับปลวกคอย เรียกพรานไก่กลับมาแล้วครับ นี่เห็นโอ้ยดีตาดีเห็นใบไม้มันเปิงๆขึ้นมา มันงอกใต้ใบไม้เด้ นี่ทุกคนตอนแรก ตอนแรกผมไม่เห็นดอกเลยนะแต่ผมใบไม้ใบนี้ทำไมมันลอยขึ้นมาแปลกๆไง มันดันใบไม้ขึ้นมาครับ แต่ดอกเดียวซะละมั้งนี่เห็ดนักเลงนี่ดอกใหญ่เลยนะ อุ้ยโรยนี่ฮะ อุ้ยโรยแล้วพาน
ครับผมผ่านพ้นมาเห็นแล้วครับ
โรยแล้ว
โอ้
เน็ตนักเลงละมั้งดอกอย่างใหญ่เลยอะ อืม หาหมูดูแสดงว่าปวกในนี้ครับนี่ทุกคน ผ่าน นี่ครับ
สวยงาม
ดอกเดียว
ดอกเดียว
หาดูหมูมัน แสดงว่ามีเชื้อครับปวกนี้ นี่ทุกคนอีกสองดอก นู่นอีกสองสรุปตรงนู้นมีสามผมเอาไปแล้วหนึ่งเนาะ แล้วก็นี่สองครับผมไปห้าดอกครับ หย่อมนี้
มองมาแวบๆขาว
ทุกคนผ่านไก่เห็นครับ
ๆไม่ครับ มีไหมเนาะ
แต่ว่าเห็นดอกหนึ่งอ๋อนั่นไงอุ้ยน่าจะมีหมูแหละไม่ต่ำกว่าสามแหละแบบเนี้ย
เอ้ยเนาะ มีผึ่งไหมเนาะ
กว่าจะต่อก็เตรียมกัน
เฮ้ยมีดอกนึง
นั่นไงทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย ฝูงเฮ้ยฝูงฝูง
เป็นฝูงเลยไหม
สามดอกสามดอก
นั่นแหละมันไม่ต่ำกว่าสามแล้วครับมันจะงอกเป็นกลุ่มละสามครับ
สามดอกสามดอก
ลองเหยียบเด้อ
นี่ไง
ว้าว
นี่ไงครับ
น่าจะมีเยอะๆเนาะปวกยังสวยเลย
เนาะ
นี่ครับทุกคน สามดอก อืม น่าจะมีอีกแหละ ทางด้านนู้นนะเดี๋ยวผมไปดูกัน เดี๋ยวให้พรานไก่เก็บครับนี่
ครับผม
โอ้โหทุกคนเห็นพรานไก่แบบทำท่าเหมือนเจออะไรบางอย่างครับ ไปดูไปดู ผมว่าเจอเห็ดฝูงใหญ่แหละดูเหมือนตื่นเต้นมากเลยอะ ผมให้พรานไก่ล่วงหน้ามาก่อนครับ เจออะไรเจออะไร อู้หู ปาด ปาด
นะครับเจอฝูงแล้ว
ปาด ปาด อืด เจอแล้วพอได้เก่งแล้วไม่ ไม่ลอยเนาะ เกือบลอยอ่ะ
ไม่รู้ครับผม แต่ไม่ผมเห็นดอก
คนยาวไปนู่นฮะ
ผมเห็นดอกเดียว
อือนี่ว่าดอกนี้นี่
นี่ดอก เอ๊ะนี่นี่ผมมีอีกนี่นี่
อุ้ย ไหน
นี่ดิก็ดิ
โอ้ยกระจุกกันเลยนี่
นู่นยาววันนี้เลยนี่
โอ้
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ ภูเขาเออ
เออยาวเลย
นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
ปาดครับ เจอเหมือนผมเจอเมื่อเช้าเลยทุกคน เอาแล้วนี่แหละ
นี่นี่ผมจะมาบอกผมจะเล่า
แป๊บหนึ่งขอดูดอกนี้ก่อนมันเริ่มเทิม โอ้
ไม่เห็น
ไม่ใช่แค่ดอกเดียวด้วย สามดอกเอีย เหมือนผมเจอเมื่อเช้าเลยครับทุกคน เจอแล้วพรานไก่เจอแล้วครับ พรานไก่อยากเล่าครับผม เฮ้ย พรานไก่เห็นดอกไหน
ดอกนี้สังเกตได้
มันไก่มันนั่นนี่ เออนี่ดอกนี่มี
ได้แกงมาที่นี่
เออ หมูนี่กลับบ้านได้เลย
นี่ดอกนี้ครับ
หมูนี่แหละพาหมูตาย
ยกถุงครับ
มันมาอยู่ยังไงดอกเดียวไกลๆนกมันนู่นกลุ่มเขาอยู่นู่นครับ โอ้เก็บอีกนานกันไปเลยทำเวลาครับผม โอ้ เจอแล้วเหมือนผมเจอเมื่อเช้าเลยครับทุกคน มีนาละผมผมขับรถมาถึงตรงนู้นเนาะผมเห็นพรานไก่แบบทำท่าแบบโอ้โห เหมือนเจออะไรบางอย่างแบบ
ฝูงนี่เนาะ
ว้าว เพียงถ่ายรูปไปสวยๆพี่น้องดูจักหน่อยก่อนนี่ โอ้ นี่ก็ที่ได้มาก่อนหน้านี้ ก็พอสมควร รวมกันนี่เข้าไปพอได้แบ่งกันไปแกงอยู่ครับผม ไปผัดวุ้นเส้นเนาะ
ไปแล้วครับ
เอาละครับ เก็บของแล้วก็จะกลับบ้านกันครับ
ครับ
เอาละทุกคนผมตัดสินใจว่าจะเอาที่ได้มาจาก จุดแรกนะครับ แค่นี้แหละครับไปสมทบกันเก่าผมก็พอได้กินแล้วแหละ ส่วนนั้นให้ฝูงนี่ให้พรานไก่หมดเลยครับเนี่ย พอแกงไม่พัน
อ๋อพออยู่ โอ้ย
ไอ้พวกเห็ดชมพูนี่แยกมาไว้นี่ครับ
โอเคแล้วครับ
นี่ผมเอาแค่นี้ครับ
ครับผม
ที่ได้มาจากตรงอีกจุดแรกกันนะเนาะ
แบ่งกัน กินแบ่งกันนั่น
ครับ ครับทุกคน ก็เดี๋ยวให้พรานไก่เอา เห็ดใส่ตะกร้าครับ หมานหมานครับวันนี้หมานเห็ดครับทุกคน
เดี๋ยวไปเจอเห็ดป่ามันอีกเนาะ
โอ้ใช่ทุกคน
เห็ดโคนป่ามัน
ใช่ เห็ดโคนนี่มันบ้านผมมันมีสองแบบ อันนี้มันเห็ดโคนห้วยครับอยู่ตามห้วยตามคลองแต่มันจะมีอีกฤดูหนึ่งช่วงเดือน ตุลาไหม
นี่แหละ หน้านี่เด่นนะฝนชุบๆนี่แหละ
โอ้เนี่ยมันจะงอกตามป่ามันสำปะหลังเลยทุกคนแบบในป่ามันสำปะหลังเลยอ่ะไม่มีปลวกไม่มีอะไรเลยนะไม่มี
ปวกปวกเก่า
ไม่ มันมันจะไม่เป็นจอมปลวกมันจะเป็นดินเรียบๆแต่ข้างล่างมันมันเป็นโพรง
ใช่มันจะเป็นดินเรียบๆแต่ว่าข้างล่างเป็นโพรง
มันเป็นวงปลวกอ่า
ปวกเก่า
ใช่มันก็แบบพวกผมนี่ต้องมุดเข้าไปในป่ามันนั่นแหละแบบ ไปเจอจะเป็นฝูงเลยเนาะ
อากาศนี่ไทยเมื่อนอ่ะ
อืมเนาะ
ถัดปะนะ
ครับแต่เหนื่อยเหนื่อยกว่านี้เยอะผมต้องมอดไปตามป่ามันโอ้ยไปตอนเช้าน้ำค้างเปียกหัวหมดเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย ครับเอา โอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าด้วยทุกคนเด้อ ฝากติดตามด้วยครับแต่ชอบพานไก่และพานผลนะครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งและไก่คนหากินกับผมกับฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองช่องเลยนะครับผมครับกูเกลือกูเกลือครับไปไหนไปด้วยกันตลอดนะครับอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ